ข่าวแรกวันนี้นะคะ เริ่มต้นในวาระครบ หนึ่งพัน วันของสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนวันนี้มีประเด็นใหญ่เกิดขึ้นนะคะ คุณรัตพล
ครับหมุดหมายนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความยืดเยื้อของความขัดแย้งนี้นะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับยูเครนก็ได้ยิงขีปนาวุธพิสัยไกลที่ผลิตโดยสหรัฐ หก ลูก เข้าใส่แคว้นไบรอันส์ของรัสเซียนะครับ ถือเป็นครั้งแรกนะครับที่กองทัพกรุงเคียฟใช้ขีปนาวุธโจมตีระยะไกลที่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐนับตั้งแต่สงครามเริ่มขึ้นเมื่อ หนึ่งพัน วันที่แล้วนะครับ ผู้บัญชาการกองทัพยูเครนเปิดเผยในวันอังคารว่าขีปนาวุธนั้นได้ทำลายคลังกระสุนแห่งหนึ่งในแคว้นไบรอันส์ของรัสเซีย ก่อให้เกิดไฟไหม้และระเบิดหลายครั้ง สร้างความเสียหายให้กับกระสุนปืนใหญ่จำนวนมาก แต่ไม่ได้ยืนยันว่าเป็นขีปนาวุธพิสัยไกลของสหรัฐหรือไม่นะครับ ขณะที่กระทรวงกลาโหมรัสเซียระบุว่าสามารถทำลายขีปนาวุธ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส ที่ยูเครนได้ยิงมาหนึ่งลำ และยิงตกอีกห้าลำโดยชิ้นส่วนตกลงในพื้นที่ทางทหารของรัสเซียและเกิดไฟไหม้ แต่ไม่ได้สร้างความเสียหายแต่อย่างใดตามข่าวของฝ่ายรัสเซียนะครับ ทางสำนักข่าว เอ พี นั้นไม่ได้รับการยืนยันความถูกต้องของรายงานจากทั้งสองฝ่ายนี้ ก่อนหน้านี้ สอง วันนะครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นปรับเปลี่ยนนโยบายของสหรัฐโดยอนุญาตให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลที่สหรัฐจัดหาให้ในการโจมตีลึกเข้าไปในรัสเซียได้ รายงานเรื่องยูเครนใช้ขีปนาวุธ ทางยุทธวิธีกองทัพบก เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส ซึ่งก็คือย่อมาจาก Army Tactical Missile System มีขึ้นในขณะที่ประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินประกาศอย่างเป็นทางการเพื่อลดระดับข้อจำกัดในการใช้อาวุธนิวเคลียร์ ซึ่งจะทำให้รัสเซียสามารถใช้นิวเคลียร์ในการตอบโต้ได้ง่ายขึ้น เช่นหากถูกโจมตีแบบธรรมดาโดยประเทศที่ไม่มีนิวเคลียร์ครอบครองแต่ได้รับการสนับสนุนจากประเทศมหาอำนาจทางนิวเคลียร์ครับ
สำหรับระเบียบใหม่ของรัสเซียนะคะ ระบุว่ารัสเซียสามารถใช้อาวุธนิวเคลียร์ได้ในกรณีที่มีการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่เข้าใส่รัสเซีย และมีการใช้ขีปนาวุธแบบร่อนและแบบวิถีโค้ง อากาศยาน และพาหนะบินได้อื่นๆในการโจมตีดังกล่าวนะคะ นอกจากนี้ยังรวมไปถึงการโจมตีเบลารุส ซึ่งเป็นพันธมิตรสำคัญของรัสเซียด้วยค่ะ เชื่อว่ามาตรการล่าสุดของรัสเซียนั้นมีขึ้นเพื่อรับมือกับการโจมตีของกองทัพยูเครนที่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐนะคะ ซึ่งทำให้เกิดความกังวลว่าสงครามครั้งนี้อาจจะยกระดับขึ้นค่ะ ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่สหรัฐแสดงความหวั่นวิตกที่เกาหลีเหนือส่งทหารเข้าไปช่วยรบในรัสเซีย ขณะที่รัฐบาลมอสโกก็ไม่พอใจเมื่อสหรัฐอนุญาตให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธพิสัยไกล เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส ได้เช่นกันอีกด้านหนึ่งค่ะ รัสเซียเริ่มต้นการสร้างที่หลบภัยขนาดใหญ่ เค ยู บี เอ็ม นะคะที่สามารถป้องกันภัยคุกคามที่เกิดจากมนุษย์หรือธรรมชาติ หรือภัยธรรมชาตินะคะรวมถึงรังสีและคลื่นช็อคเวฟอ้างอิงจากสถาบันวิจัยของกระทรวงพลังงานรัสเซียค่ะโดยลักษณะของที่หลบภัยดังกล่าวนั้นดูเหมือนตู้คอนเทนเนอร์ขนส่งสินค้ารองรับผู้คน ห้าสิบสี่ คน ให้การปกป้องผู้คนจากรังสีเศษกระสุนและเศษซากปรักหักพังรวมถึงเหตุไฟไหม้และสามารถนำไปใช้ในสภาพอากาศหนาวเย็นเยือกแข็งทางตอนเหนืออันกว้างใหญ่ของรัสเซียได้ค่ะอย่างไรก็ตามทางสถาบันดังกล่าวไม่ได้เชื่อมโยงการพัฒนาที่หลบภัยนี้กับวิกฤตที่ดำเนินอยู่ในปัจจุบันค่ะช่วงเวลา หนึ่งพัน วันของสงครามรัสเซียยูเครนมาถึงท่ามกลางคำถามต่อทิศทางและจุดสิ้นสุดของสงครามครั้งนี้ในขณะที่มีสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเมื่อว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์เข้ารับตำแหน่งในเดือนมกราคมปีหน้าโดยทรัมป์เคยรับปากว่าจะยุติสงครามในยูเครนตั้งแต่วันแรกที่เข้ารับตำแหน่งและยังวิจารณ์มูลค่าและปริมาณความช่วยเหลือที่สหรัฐให้แก่ยูเครนในช่วง หนึ่งพัน วันที่ผ่านมาด้วย นักวิเคราะห์ชี้ว่าทั้งรัสเซียและยูเครนจะไม่อาจเดินหน้าทำสงครามได้ต่อไปในระยะยาวแม้ว่าดูเหมือนกรุงมอสโกจะสามารถยืนระยะได้นานกว่าเนื่องจากมีทรัพยากรที่มากกว่าก็ตามเวลานี้กองทัพรัสเซียกำลังกดดันกองทัพยูเครนอย่างหนักบริเวณแนวหน้าความยาว หนึ่งพัน กิโลเมตรทางตะวันออกของยูเครนในขณะที่โดรนและขีปนาวุธของรัสเซียยังระดมโจมตีใส่เมืองต่างๆทั่วยูเครนอย่างต่อเนื่องค่ะ ในวันอังคารเจ้าหน้าที่ยูเครนระบุว่าโดรนรัสเซียโจมตีใส่เขตชุมชนในยูเครนทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบสอง รายรวมถึงมีเด็กหลายคนและก่อนหน้านี้ในช่วงสองวันที่ผ่านมามีรายงานว่าโดรนและขีปนาวุธรัสเซียโจมตีใส่เขตปกครองซูมีทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบเอ็ด รายและบาดเจ็บหลายสิบคนค่ะคุณรัฐพล